สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้หลังจากเลิกเรียนมา ปลูกอะโวคาโดกันนะครับ ต้นนี้คืออะโวคาโดพันศูนย์สามสี่นะครับ สั่งตรงมาจากฝางเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับกำลังติด เจ้าของบอกว่ายังไม่ต้องลงดิน อันนี้คือผมสั่งมาปลูกที่สวนนะครับ ก็ถ่ายไว้เป็นบันทึกความทรงจำนะครับ ก็ดูว่ารากมันขดหรือเปล่าครับ รากกำลังสวยเลย โอ้โห ดูนะครับ ยุงก็เยอะมากเลย ดูนะครับว่ารากเดินดีไหมโอ้โห ดูนะครับช่างกล้องดูสิ รากสวยมากเลยนะครับ ดูนะครับว่าเราจะตัดทิ้งตรงส่วนไหน โอ้โห รากขดอย่างนี้ต้องตัดนะครับ หรือไม่ก็หักก็ได้ หักตรงนี้ออกนะครับ ดูนะครับ ไม่งั้นมันจะขด โอเคได้แล้วนะครับ ก็หลุมนี้จริงๆ ผม ผมเคยปลูกต้นอะโวคาโดไร้เมล็ดนะครับ แต่ว่ามันเน่าไปก่อน ตรงนี้ครับ แต่มันก็มีหน่อแทงมานะครับ ผมก็ตรงนี้นะครับอะโวคาโดไร้เมล็ด ปลูกแล้วก็มันเน่า ตอนนี้ต้นนี้ก็มันงอกออกมา ผมก็จะเอาต้นนี้ ปลูกต่อนะครับ ผมไม่ผสมปุ๋ยเลยครับ คราวที่แล้วผมผสมไปแล้ว ก็ไม่ต้องฝังลึกนะครับ ปลูกธรรมดาธรรมดามันบ้านนะครับ แค่นี้แหละ ดูดูจอบปลูกใครเคยเห็นแบบนี้บ้างนี่ ดูนะครับอะโวคาโดครับ ปลูกไว้ ชอบกินอะโวคาโดครับ ก็เลยปลูกไว้เล่นๆนะครับ ปลูกไว้หลังบ้านเล่นๆนะครับ แค่นี้ครับอะโวคาโดพันศูนย์สามสี่เวียดนามนะครับ ไม่ต้องปลูกให้จมดินนะครับ ปลูกแค่นี้ก็พอ กลัวมันจะเป็นเชื้อรานะครับ ช่วงนี้ฤดูฝนไม่ต้องกลัว มันจะแห้ง โอ้น้ำเยอะ กดนิดนึง มันแน่นพอประมาณพอ อีกสองปีครับ ออกลูกแน่นอนสองปีโอเคครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ